ครับก็สวัสดี FC แฟนตำลาวของเฮานะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนสิไปชมนะครับการคิดคำนวณนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับFC ที่น่ารักนะครับที่สนับสนุนนะครับ อุปกรณ์ <laughs> คิดคำนวณ มานะครับผมก็ไปซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณน้องไข่มุกนะครับ ขอบคุณ แม่น้องโอบอ้อมนะครับที่สนับสนุนมานะครับ อันนี้ เนาะ ปากกาไฮไลท์ครับ แล้วก็สมุดปกแข็งนะครับ สมุดปกแข็งนะครับเสียไว้2เล่มเนาะ พอเล่มเก่ามันจะหมดแล้วนะครับเล่มเก่ามันจะหมดแล้วนะเอาไว้คิดคำนวณนะครับ แนวทางกับให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนก็ นะครับก็ เลขบัญชีก็อยู่ หน้าเฟซนะครับหน้าเฟซเข้าไปเบิ่งได้นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ นะครับบ่บังคับกันเด้อนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับบ่บังคับกันนะครับ หวยเข้าจังว่ากันนะครับหวยบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยผมก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าเมื่อวานนี้เข้าไป05นะครับอย่างสวยงามเนาะ นี่ก็เข้าอีกแล้วเดี๋ยวผมแกะไฮไลท์ก่อน <laughs> แกะไฮไลท์ก่อนนะคะ ครับก็เข้าไปในที่05นะครับ สวยงามพระราม8หรือพระราม2ก็บ่ฮู้นะครับ เขาเลขล่างเด้อครับ05ครับ วันนี้ผมก็คำนวณให้แล้วนะครับให้พี่น้องนะครับผมก็คำนวณให้เรียบร้อยนะครับ เบิ่งสถิตินะครับผู้อยากเบิ่งนะครับสถิติก็เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห งวดของวันศุกร์ที่17นี่พ่อแม่พี่น้องก็19เนาะครับ <laughs> วันศุกร์ที่19พ่อแม่พี่น้องก็อันนั้นเด้อสั่งใจไว้ในเด้อเพราะว่าเขาเดินมายาวแล้วนะครับผมก็ย้านเขาหลุดคือกันนะครับ เฮาก็ เด่นตัวใดนะครับถามว่าผมเด่นตัวใดในงวดนี้ผมก็ เลขกำลังวันมันเป็นเลข6เด้อพี่น้องเลขกำลังวันมันเป็นเลข6แต่ว่าให้จับตัวนี้นะครับ 94 04 14 24นะครับผมกลับตัวนำนะครับเพราะว่าศูนย์นี่ไปได้ทั้งบนและล่างนะครับยังสังเกตงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ แตกนะครับในที่ บน แล้วก็มาบนนะครับแล้วก็มาล่างมาบนแล้วก็มาล่างอยู่ซี่นะครับเนาะ แต่ว่าก็เขานะครับบางเทื่อก็จับวินกันไว้นำบางเทื่อเขาก็มาคู่แนวนี้นะครับบางเทื่อเขาก็มาจั่งซี้นะครับ บางเทื่อเขาก็มาตรงแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องเอาไปจับวินคือจับวินแนวใดก็ เอา0 1 2 4 9นะครับไปตั้งก็เขาก็จะวิ่น01 02 04 04 09 1 2 1 4 1 9เขาก็2 2 4 2 9ก็เขาก็49จังซี่นะเขาก็ ซื้อกลับไปกลับมาเนาะครับประมาณนั้น <laughs> ครับ เอามาลุ้นกันนะครับ รอผลวันที่19เดือน9นะครับเขาจะมาให้เห็นบ่นะครับอย่าลืมเด้อ6กับ4ตัวเดียวกันพี่น้องกลับหัวไว้นำนะครับ64 6กับ9โอ้ยเว้าผิดอยู่เรื่อย6กับ9ตัวเดียวกันนะครับให้พี่น้องกลับหัวไปนำเป็น64นะครับผม ส่วนตัวอื่นก็ปกติเนาะ เน้นแต่ว่า94กับ64นี่แหละนะพอเขาสอบมาแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะแบบนี้แล้วก็แบบนี้คู่หลังจังซี่หรืออาจสิออก12บ่ <laughs> อย่าไปทัวเถอะเนาะ <laughs> ให้มันเข้าตรงๆจักเทื่อเนี่ยหั่นน่ะ12 9แล้วก็พระเอกของเฮาก็คือ เลข4นะครับ จักสิเป็นเลข4หรือ อันนะก็เล่น4ไว้นั่นล่ะเนาะครับเนาะก็ คันรูดก็รูด9กับ4นะครับผมเอา4กับ9ไปรูดเพราะว่าเขามักคันเขามาล่างเขาจะมาคู่นี้ มาคู่หน้า ประมาณนี้นี่ก็มาคู่นี่นี่ก็มาคู่นี้ ก็มาคู่นี้คันมากล่าง ปกติล่างก็จะเข้าตรงๆเด้40กับ40แต่ว่า คือจังเป็นจังแกล้งกันนี่เนาะ <laughs> สิเข้าตรงให้ก็บ่เนาะอ่ะตามต่อครับพี่น้องสูตรนี้นี่เด้อ ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนับสนุนนะครับค่าสมุดปากกามาให้นะขอบคุณอย่างสูงนะครับถ้า FC ผู้ใดโชคดีนะครับอยากสนับสนุนก็หมายเลขบัญชีอยู่หน้าเฟซนะครับผมก็สามารถ โอนเข้ามาได้นะครับผมก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็มีโอกาส <laughs> ผมก็มีข้อมูลมาฝากพี่น้องกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ